มาดูไพ่กำลังบอกอะไรคุณนะคะ วันนี้จะ เป็น mini random ถึงใครสักคนที่มาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณกำลังเจอเหตุการณ์นะคะ หรือยังไม่เจอคุณจะรู้ ว่าใครเป็นตัวการตัวดี ตัวบงการตัวร้ายหรือ ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คุณกำลังจะรู้ค่ะ หรือสิ่งที่คุณสงสัยนั่นแหละใช่ หรือถ้าบางคนที่เจอเรื่องนี้มานะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ค่ะ ผลประโยชน์หรือว่าการเงินที่ไม่ที่ไม่ยุติธรรมที่ไม่ชัดเจนนะคะ คือเหมือนแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะทำอะไรลับหลังคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไม่มีความยุติธรรม เออสิ่งนี้แบบเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ เล่นไม่ซื่อ นะคะ เล่นไม่ซื่อหรือว่า ไม่แฟร์กับเรานะนะคะ เออ แต่คุณจะได้รับการแบบนำทางนะคะ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ ช่วงนี้คุณอาจจะทำแบบทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็นไปนะคะ เออทำแบบนิ่งๆไปก่อนนะคะ มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้มาคอนทีนต่อนะคะ จากเรื่องที่เปิดไปเมื่อกี้แล้วยังไงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพื่ออ่าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ อะไรก็ตามที่ใครทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คุณจะได้รู้ได้เห็นเสมอ นะคะ คุณจะสิ่งแรกเลยคุณจะปลดล็อกทางความคิด มันจะเป้งขึ้นมาก่อนแบบทางความคิดของคุณ คุณจะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะปลดล็อกได้ว่าใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งที่ถูกกระทำนะคะ อ่า คุณแม่คิดถึงคุณนะคะ ว่างๆก็ติดต่อไปหน่อยถ้าใครไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะ อ่า ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของอ่าความรัก นะคะ เหมือนอาจจะ ถ้าคนมีคู่อะนะ เขาต้องการเสน่หาจากคุณ เขาต้องการแบบ การสนใจจากคุณนะคะ อืม หรือหลายคนต้องระวังถ้าคุณไปแบบว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ขอแบบว่าละเว้นไว้แล้วกันนะ วิกฤตนะคะ เหมือน อีกสิ่งหนึ่งหมอบอกว่าคุณจะรู้ในเรื่องของใครทำอะไรไม่ดีใส่คุณนะคะ เอาแหละ หลายคนหลายท่านนะคะ จะได้ เข้าไป เหมือนการศึกษาการอบรมหรือว่าการแบบเข้าหลักสูตรอะไรบางอย่างเนาะในช่วงนี้เนาะ อืม มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ น่าจะเป็นเรื่องที่คุณ กำลังสงสัยหรือเปล่า นะคะ กำลังสงสัย บริสุทธิ์ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มั่นคงถาวรนะคะ มันเป็นแค่ ความสัมพันธ์ที่เป็นบททดสอบนะ อืม เปิดใจนะคะของคุณ ต้องเรียนรู้ที่จะปลดล็อกทางใจแบบเปิดใจบ้างนะคะ แบบมองอะไรที่มันกว้างบ้างชัดเจนบ้าง ขอสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเนาะ อืม เปิดไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะตอนนี้ มีใครสักคนพยายามที่จะ control ความคิดของคุณนะคะ อืม คิดไม่ดีกับคุณโดยเฉพาะแบบพยายามควบคุมคุณ black magic หรือว่าทำอะไรลับหลังคุณนะทำไมมาขึ้นอย่างนี้ฮะขอคำแนะนำหน่อยซิพยายามจะปิดดีๆ อิสระ แต่คุณจะเป็นอิสระค่ะ คุณจะเป็นอิสระจากคนที่ทำไม่ดีใส่คุณได้ นะคะ อาจตัดกรรมด้วยการให้สิ่งมีชีวิตนะคะ ให้อิสระกับสิ่งมีชีวิต หรือช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตแบบสัตว์ทุกประเภท นะ แก้ไขเหรอ แก้ไขอะไร ฮึม ของมีคม ซ่อมแซมอุปกรณ์ อ่า บริจาคนะคะ อุปกรณ์การแพทย์ค่ะ เออ เป็นการสะเดาะเคราะห์เนาะ โอเคค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ อ่ะ เลิฟเลิฟค่ะ ตื่น